สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำที่ดินอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ หก บ้านดงสวนหมาก ตำบลหนองมะโมง อำเภอหนองมะโมง จังหวัดชัยนาทนะครับผม เนื้อที่ดินขนาด หนึ่ง ไร่นะครับ อยู่ติดกับบึงน้ำสระน้ำขนาดใหญ่เนื้อที่ประมาณ แปดสิบ ไร่ทางด้านนี้นะครับผม แล้วก็ที่ดินแปลงของเราที่มาแนะนำกันในวันนี้ก็อยู่ตรงด้านนี้นะครับผมอยู่ทางด้านนี้เลย ก็เป็นอ่า อยู่ในชุมชนนะครับผมมีบ้านเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกันนี้นะครับผมแล้วก็จะมีวิวเขาให้เห็นอยู่ทางด้านนี้นะครับ ตำแหน่งที่ดินของเราตรงนี้อยู่ห่างจากศูนย์ราชการอำเภอหนองมะโมงและโรงพยาบาล สถานีตำรวจนะครับผมประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ร้านค้าในตลาดอำเภอหนองมะโมงก็เป็นร้านเซเว่นอีเลฟเว่น ซี เจ ดี ไอ วาย นะครับผมปั๊มน้ำมัน ก็ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรห่างจากตำแหน่งที่ดินของเราตรงนี้นะครับ ราคาขายตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมเนื้อที่ หนึ่ง ไร่ ท่านใดสนใจต้องการ เป็นเจ้าของที่ดินอยู่ติดกับบึงน้ำสระน้ำขนาดใหญ่นะครับผมประมาณ แปดสิบ ไร่ก็ สามารถติดต่อเข้ามาพูดคุยเข้ามาปรึกษากันได้นะครับผมยินดีให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับ ครรชิตค้าที่ดิน ศูนย์ หก สาม เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หนึ่ง หก นะครับ